ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .สาม ชุดที่ สิบหก กันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ภาคเพียร พายุ พารา พาราลิมปิก พาน พิเคราะห์ พิซซ่า พิธีรีตอง พิภพ พึมพำ พืชพันธุ์ พุทรา พูดคุย พูดปด เพ่งพิศ เพนียด เพราะ เพลง เพลาเย็น เพลารถ เพลิดเพลิน เพิ่มเติม เพื่อน แพร่พันธุ์ แพรเพราะ แพทยา โพ โพยภัย โพรง ไพศาล ไพเราะ ไพศาล ฟ้าใส ฟุ้งเฟ้อ ฟูมฟาย เฟรนช์ฟราย ภาค ภาคภูมิ ภาคอีสาน ภาพ ภาพเขียน ภาษาไทย ภิรมย์ ภูเขา